อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี พี่น้องมาเด้อ ตำบักถั่ว ตำบักถั่วกับหมากลิ้นไม้สดๆ พี่น้อง มาเด้อจ้า ว่าสิกินอยู่ในบ้านละตอนแรก เปลี่ยนใจ ข้างนอกอากาศดีดี ฝนตกอากาศเป็นสีครึมๆ เป็นสีเย็นๆ จักหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นคลิปกินเนาะ จ้ะ บอกงั้นจ้ะ ย่างไปเด็ดมาจากข้างบ้าน ข้อยว่าหมากลิ้นไม้สดๆ เนี่ย มันสิบ่ขมแฮง บ่ขมแฮงคือเฮาไปลวก อันนี้ผักเกษตร ผักเกษตรน้ำ กำละ 10 บาท แบ่งกินครึ่งหนึ่ง แดดแจ่มๆ คือยังฝนสิตกอีก เบิ่งคลิปผู้เขาเจ้าไปหาเห็ดก็สะออน สอนผู้เพิ่นไปหาเห็ด แดดจ้า แนมเห็นบ่นี่พี่น้อง คือมาอีกแล้วพุ้น สิกินตำถั่วแล้วบ่บุ มันสิห้ามข่อยซะบ่บุ ยำแข้วเจ้าของ ลมเย็นคัก พริกที่เจ้าของใส่ตำบักถั่วเด้ เผ็ดหมากลิ้นไม้ สุดยอด ปีนี้บ่ค่อยได้ไปดู บู๊ ไปดูว่าซั่นเอ้ย บ่ค่อยได้ไปบู๊ป่าเห็ดคือจั่งแต่เก่า ปีกายนี่ว่าบู๊คัก บิดมอไซค์ได้ก็ <coughs> โอ้ย เผ็ดแฮงบ่นี่พี่น้อง ก็เผ็ดแฮงโพดบ่ เอ้ย คลิปกินก็บ่เรียบร้อย บ่สุภาพบ่เรียบร้อยคือเพิ่น กินก็กินแบบพาวเวอร์กับ โอ้ย ตายบ่ทีเนี่ย น้ำหูน้ำตาไหล มันมีสุกหน่วยหนึ่งอยู่ทางข้างนี่ บ่ทันได้ผ่าอยู่ ผ่าแล้วก็บ่มีผู้กินนำแหม เอาไปแจกเขาเจ้าหลายหน่วยแล้ว เผ็ด เผ็ดหมากลิ้นไม้ ผู้ลางคนก็เอิ้นหมากลิ้นฟ้าเนาะ ผู้ลางคน โอ้ย บางท้องที่ บางท้องที่เขาเจ้าเอิ้นหมากลิ้นฟ้า บางหม่องเขาเจ้าเอิ้นหมากลิ้นไม้ พ่อใหญ่อ้วน เพิ่นซื้อลาบเป็ดมามื้อนี้ เพิ่นเอากิน เขาเจ้าให้อันหมากลิ้นฟ้าสดๆ มากินกับอันลาบเป็ดแหม แซ่บแซ่บ หน้าแดง เผ็ดอีหลี เผ็ดอีหลีนี่ดอก เว้าถึงพ่อใหญ่อ้วนนะ <coughs> ข้อยก็คิดอยากหัว เพิ่นบอกข้อยเซาเฮ็ดคลิป เพิ่นบอกข้อยหลายรอบแล้วเด้ แต่ข้อยยังดันทุรัง ดันทุรังเฮ็ด ก็บ่แน่ อยู่บ่อยู่มื้อหนึ่งข้อยอาจสิเซาเฮ็ด หายไปจากหน้าจอเลยก็ได้ อีหลี ว้า ตายแล้ว เอาละจ้ะ แฮ่งกินไปแฮ่งซกมกไป อยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัย รักษาสุขภาพ ปลอดโควิด-19 นำพี่น้อง โอ้ เผ็ด เผ็ดอีหลีเนี่ย เบิ่งหน้าข้อย หน้าข้อยเปลี่ยนสีแล้วแม่นเถาะ หน้าเปลี่ยนสีว่ามันกะปอม